อย่าเพิ่งฮิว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 
เออค่อยออกก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกก็ได้
อ่ะฮิวไปเลยฮิวไปก่อนเดี๋ยวกูค่อย
ฮิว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 
ฮิวให้มันแดงก่อน
โอเค ไป
เห็นธนูบอกผมด้วย
ธนูมาแล้วอ๋อ
และผมก็ติดสิบสองแล้วด้วย
ปันอยู่
แล้วผมก็ติดสิบสองแล้วด้วย
ไวเปอร์เข้าบ้านแล้วไวเปอร์เข้าบ้าน
หืม
น้อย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 ลงบ้านน้อย
โอเคเดี๋ยว
ตีอยู่
ไป
มาแล้วมาแล้ว
แตก
โอ้โหหน้าท้อเลยสัตว์
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ยเฮียไอสัตว์
ปันไกลแตกแล้วสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้สะท้อนเองอีกโอ้เหี้ย
ธนูไม่งอยู่ไหนวะ
โอ้
สวย
ฮะ
โอ้โหเอ้ยไอ้น้ำมันตาโอ้ทำไมมันไม่ตายวะ
แบบจริงเลย
ดาบมา โอ้โหเฮียแม่งตีกูตายเลยดาบ
อืมผิดโอเดนแล้วเออ
ไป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 เคลื่อนมา
โอ้ยเหี้ย
เคลื่อนมาเคลื่อนมาเอาปั้นก่อน
ปันจะแตกแล้วปันจะแตกแล้ว
สาดให้อยู่สาดปั้นให้อยู่ โดนไอ้ไก่กู โอ้โห แม่งสิบสอง
เฮียลมหนึ่งไม่ออก
อืม
แต่เปอร์ผิดแล้ว
โอ้โห
มุดบ้าน
โอ้เขียดแม่แม่งแข็งดีผัก
อืมแข็งไม่ หยุดเลย
สวย
ไอ้เฮียติดสิบสองบ่อยจังวะ
บางวันอ่ะ
อยู่บ้านมา ชี้ไวเปอร์ชี้
โอ้ย เฮีย
อ่ะสะท้อนโอ้
ไม่ไม่สี่ร้อยสี่ร้อยออกมา
แม่ไวเปอร์
ตายด้วยเหรอ
ตายดิ
เนิร์ฟปานสะท้อนออกได้ไหมไอ้แต่รำคาญ
ไอ้เชียดับเข้าไปตัวละอ๋อตัวไหนไอ้
ก็
หันหัน
ไป
แตกแตก
นี่นี่นี่ไม่มาตัวนั้นให้ให้ซิกขึงไว้แม่งนี่แหละไอ้เฮีย
โอ้ แค่กูพีทก็แตก
โอ้โหเฮียติดสิบสองอีกแล้วไอ้เฮียติดสิบสองยังบ่อยเลย
อืมสี่สิบสอง
โอ้
เหี้ยพิษโคตรแรงที่ปลาย
แรงแดงครับ คือไวเปอร์ไม่งั้นไอ้เอฟิก ต้องให้แม่งเล่นนะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยก็ได้นะ
อยากจะหมดแล้วกูจะเป็นไทยแล้วไอ้เหี้ย
แดงหมดพอดี กลับบ้านทำแดงก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเชี่ย
ปิดให้หน่อย
ไปไป
รอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแดงครับ
ไปบางใจเย็นมันมีลูกแก้วลูกเดียว
เอาไงเอาไงไอ้เฮียถ้าวิ่งเลยจะหมด
หมด
ไปดิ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 
โอ้โหร้อนอีกไอ้เฮีย
โอ้ยอย่า
เล็กวันกว่าไอ้สัตว์ ก้าวไปถึง
ไม่ถึงรวมก่อนหมื่นห้าตาย
ไปไม่ถึงดวงดาวไอ้สัตว์
รู้แล้วนี่ทำไมแทงไม่ตาย
ไก่ไก่ไก่
ไอ้ไก่ไอ้ไก่มาไอ้ไก่มา
ผิดแล้วเออ
ลงแล้ว
โจแกแล้วไม่ทัน
โอ้โห
มาแต่แล้วสัตว์พินนะ เข้ามาอีกแล้ว ฟาดลงเกิด เชียวิ่งเดี๋ยวหมด
โอ้ยเป็นแข่งอีกแล้ว
ไล่มาพิษไอ้พิษไล่มันมาไล่มันมา ไอ้พิษเออ
หมดว่ะหมดว่ะหมดว่ะ
โอ้เขียดแม่
ไวเปอร์ขวาตัว
ขวา ขวาหนึ่ง
มาแล้วน้อย
หมื่นเจ็ดเองเหรอวะโอ้โห
แค่มึงพิษแค่นั้นพอ
เดี๋ยวนะ
เอาพี่กาไม่ไล่ต่อดิ
มาเอามาเอาแม่ทัพมันเลย
ตายหมด
ไม่มีวิ่งนะบาง
มาแล้ว ข้าวเดี๋ยวกูหมดแล้ว
โอ้โหตัวสะท้อน
บางถอย
เออเออไม่ทันไอ้สัตว์
อือหือ
โอ้โหเหี้ยโอตาออกก็ไม่รอด สามหนึ่ง
ไม่มีลูกแก้วไม่มีลูกแก้วขอ
ถอน
ปั้นก่อนแล้วกัน ไปไกลเลย
ไอ้ฟิกไอ้ฟิกไปกูตามมึงอยู่
พี่แกแล้ว
โอ้ไม่ทันว่ะ
โอ้โหสี่หมื่นเฮ้ย พี่ตูน
โจเอาสวย
โดน damage เสริม
โอ้สะท้อนอีกไอ้เหี้ยน่ารำคาญ
โอ้ยเหยียดแม่ล่อตัวนั้นมาโดนตัวนี้ ใครหลุดบ้านวะ
ไวเปอร์
ลูกวาง
ไวเปอร์
มีฮันด้วย
ไปอะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอหมอเกิดมาเต็มเลย
โอ้เขียนแพ้ที่ดอกแรกแรกหลบได้ไอ้เต้กรอบได้ไงวะ
เลือดเยอะไง
เรียบร้อย
เออสองทีติด
มันแค่เดินเฉียว
สวยพี่ไอ้
โอ้โหสามทีติดไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหดอกเดียวแตกเลย
ผมรู้แล้วว่าทำไม
สี่ทีติดไหมที่เออสี่ทีติดไอ้แม่เย็ด
ไม่ถึงลบ ไอ้ชุดเอออยู่เฉย
มันกวางน่ากลัว
แรง
โอ้โหเม็ดเดียว
ตายเดสัตว์
ยากิยากิกูหนีแหละ
เออ นินเข้าขวา
หมอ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 
เออหันเข้า
โอ้
โอ้ลูกแก้วหมด
หมอด่วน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 
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยตีหมอกูได้ไง
มาหันมาหันมาไอ้สัตว์เออไปเด็กกูมาก่อนไอ้สัตว์ไอ้ไก่มาไอ้ไก่มา
ถอนไหมนะถอนไหมนะ
โอ้โหแม่แม่งหลบได้วะ
อืม
แม่งมึงก็แข่งทีเกินตีทีเดียวแข็งเลย
ดีนะดีที่ดีมา
โอ้ยเฮีย
งั้นตายฟรี
โอ้
บ้านเยอะครับ บ้านเยอะ
บ้านสีก่อนดิเอ้ยให้มันล็อกได้ไงวะ
บ้านเยอะครับ
โอ้โหเม็ดเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
เออท้อง
ยืนจ้องหน้ามันแม่งไม่ติด
ว่าไม่มีใครเล่นบ้านกูเกิดออกวิ่งออกนอกกัน
เฮ้ยลงมาดิ
ไอไอไอเกิด
มันท้อไอ้
เกิดบ้านมา
เหี้ย
มาพี่ที่พี่เนี่ย
เว้ยมึงฝอยก็เนี่ย
เป็นแม่เต็มเลย
ไวเปอร์เลยไวเปอร์เลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ออก
เฮ้ย
ถอนคู่เลยเฮ้ยอ่ะแม่งกำลังปล่อยกินเลยเจ้า
โอ้โหสะท้อน
เรียบร้อย
ผมเอง
ไวเปอร์หน่อยไวเปอร์ร้อย
โอ้โหสะท้อนอีกแล้ว
เอา
ไปเลย
ทีละสี่เลยเหรอ
เออไปถึงโป๊ะ
มีผิดปะ ก่อแตก
ไม่มีเออเอาไอ้ยุกมายุกมา
ไวเปอร์ไหลสัส
ไก่ไก่ไก่ไอ้เหี้ยสามหมื่นไม่ติดอมตะเว้ย
มันติดสิบสองแล้วตายแล้ว
โอ้
หกหมื่น
รอตัวนั้นมาโดนตัวนี้
ไม่ทันวะ
โอ้
มันมันโตเข้ามาแล้ว หมัดไม่อยู่เกิดนอกเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยพิษหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยมึงปั๊มทันด้วยเหรอวะ โดนแปดพันกูยังแทบจะตาย
ไวเปอร์เข้าบ้าน เก็บหมอเรียกเลยสัตว์ แข็งอีกโอ้โหยันเดอร์เอ้ย
สวย
เฮ้ย เยี่ยหมด
รอสหายก็
อุ้ยหมดลาซาด้าของแท้
บางผมไม่มีเว้ง
หมอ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 
ไม่มีเหมือนกัน
โอ้โห
คามุมไอสัตว์
นี่ไงเอามีเอาหน้ามาจิ้มมีดกู
ต้องการหันวะ
แม่งหันมันทำไมมันไม่หลบ
ต้องเล่นคนละจังหวะกับมัน หมอด่วนหมอด่วนหมอด่วน
หมอครบพี่หมอครบ
อืมโอ้โห
เพิ่มมาแล้วไอสัตว์
เฉยเฉยเฉย
เฮ้ยกลาง
สวยน้อย
จังหวะจังหวะมัน ไม่สะท้อน
ปั่นกูเข้าไปปั่นกูไปอย่าไปตีมันอย่าไปตีมันอย่าไปตีมันสวยเกือบตาย
โอ้โห ไอ้เสีย ยี timing แม่งดีสัตว์
กูโดนล็อกกูโดนล็อกไอ้สัตว์
อื้อหือไอ้เหี้ย กูมีดเป็นไอ้เอาหน้าไปจิ้มธนูมัน
โอ้ยมันเป็นที่อะไร ไม่ตียืนจ้องหน้าป่วยเลย
จริงนะไอ้เหี้ยเกมแม่งหลอนไวเปอร์ผิดละ
ที่
ผิดซ้ำละ เฮ้ยมึงแก้เยอะใช่ละ นี่ไง
อื
ตายไปได้จ้ะ
มส้นตีนมาเต็มเลย
โอ้ ถอน
มันเต็มมันเต็ม
นี่ไง
ไป
ช่วยอยู่
สวย
โอ้ยธนูบันได
เอออะไรวะเปอร์ไหน
ดอกเดียวแตกเลย
นะ
โอ้โหถอนก่อนวะน้อยไอ้เหี้ย
โอ้ยถึงแม่งถึงตัวมันก็ท้อนอีก อะไรวะ
โอ้แล้วจังหวะกันน้อยเมื่อกี้ไอ้ก๊อตกูมาช่วยแล้วไอ้ก๊อต
รอดมารอดมารอดมา รอดมา
พี่ดิพี่ดิ
ผิดแล้ว
ไอ้เหี้ยหมัดมันมาไอ้สัตว์
ตามแล้ว ยากิ
โอ้ยมัน
โอ
ใครเป็นผู้โชค้ดี สวย
กูมาเพื่อยิงมึงเลยไอ้สัตว์
ไม่มีวิ่งเร็วอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหหันแม่งมาก่อน
นี่ไงเอาหน้ามาจิ้มลูกธนูเอ้ยมันหน้ามาจิ้มมีดกู
เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวอยู่ว่าก่อนที่หมัดมันจะมาไอ้เหี้ย
แล้วคาน
เนาะ
คานแบบน่าสงสารเลย
ไวเปอร์ซัดกูสี่หมื่นสี่
นี่ไง อ่ะตายซะ
อืม
ใจคอทำด้วยอะไรวะ
อืม
เอาหน้ามาจิ้มมีดอีกแล้ว
เร็ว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 
บรูโบรส
ผิดแล้วสวย
แม่งฆ่ายากจริงหมอ
สหายไอ้สหายไอ้เหี้ยติดสิวะสหาย
เฮ้ยธนูไป
ไวเปอร์กำลังเข้ามา
โอ้ยติด
โอ
ล็อกกันไว้ล็อกกันไว้เดี๋ยวผิดให้ล็อกกันไว้เดี๋ยวผิดให้ล็อกกันไว้ผิดแล้ว
้ยพุ่งไปก็พอดีเลย
โอ้โหถอนอีก
โอ้โหสะท้อน
โอ้ยธนูฟรีบันได
บ้านสีส้มมา โอ้โห
ธนูเข้าบ้านเข้าบ้านตัวหนึ่ง
โอ้โหเขียดแม่ง
โอ้ย
สหาย
โอ้โห
อื้อหือแตก
เปอร์ในบ้าน
เฮ้ยหันนี่มัน ตีกูไม่หลบเลยเหรอวะ
หึ
เลยอะยกเว้นฟ้า
ไม่รู้เหมือน
ไอ้เหี้ยแข่งดีชิบหาย
ไอ้เชี่ยเอ้ยเลือดแม่งเท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นแปดเก้าร้อยแม่งไม่ล่วงได้